ครับ สวัสดีครับ คือ วันนี้จะพาทุกคนมาดู กระใสกุ้งนะครับ นี่ครับผม กระใสแบบนี้แหละครับ ก็จะใส่วันนี้แล้วก็คงประมาณ คงจะประมาณ ตีสี่ตีห้าก็ ลุกไปเก็บนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าได้กุ้งเยอะขนาดไหน ตอนนี้กำลังเดิน ใส่อยู่นะครับ ใส่ตามคลอง ตรงไหนที่มีน้ำเยอะๆ ก็ลองใส่ดูครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดหรือไม่ติดครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เราก็จะใส่ตามคลองไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ใส่เป็น ร้อยตัวนะครับ แต่บางคนไม่ค่อยมีก็ใส่ประมาณ คงจะเป็นประมาณ สิบหรือสิบอันนะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับเนี่ย พอใส่เสร็จตอนเช้าเขาก็มาเก็บ แล้วก็เอากุ้งไปขายครับผม แถวบ้านๆเขาก็ทำอย่างนี้แหละครับ อยู่แถวบ้านนอกครับผม
เหลือเหลือสักสอง
แล้วก็ใส่ไปเรื่อย
เหลือสักสองอันไปใส่สระขนมลองดู
ก็ใส่ ก็ใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
เนี่ยมาลองดูไงสระไหนมีไม่มีเราคือตอนเย็นเราค่อยมาย้ายเอา
นี่นะตัวมันตัว
มันมันมาหา <laughs> วันแรกมันต้องมา survey ก่อน
ตัวตัวมันจะเป็นแบบนี้เลยครับนะ
อืมวันแรกมันต้องมา survey ก่อนตรงไหนมีไม่มี
เขาเรียกว่าตุ้มตุ้มใส่กุ้งครับผม
อืม ตุ้มใส่กุ้ง
ทำเองครับเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้ทำเองแหละ
ไม่ได้ซื้อมาครับ
ไม่ได้ซื้อ
นี่ก็ดูแกใส่ก็จะใส่อย่างนี้นะครับเนี่ย แกจะเดินใส่อย่างนี้นะไปเรื่อยๆครับผม
โอ้ลงยากเลยตัวนี้ จะกิ้งลงหมดเลยคน คนจะมีกิ้งลงบ่
ดูอ่ะ ถ้าลื่นตกน้ำเนี่ยจะทำยังไงวะเนี่ย นี่ครับเขาจะใส่แบบนี้แหละครับ เห็นไหมเนี่ยครับ เวลาใส่เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
เออ
พอตอนประมาณตีสี่ตีห้าเขาก็มาเก็บ เขาก็ใส่มาเยอะแล้วนะครับ จากนู่นสุดคลองไปทางนู้นนะครับ เขาก็ไหลไหลมาตามเรื่อยๆนะครับ แกก็ลองใส่ฟังนี้ดูคอยดู มันจะติดไหมนะ อันนี้เขาขุด ไม่ใช่คลองนะครับฝั่งนี้ แต่เขาก็ขุดสระธรรมดา ขุดมาจากทุ่งนาครับผม แต่น้ำมันท่วมมันก็เลยมอง ดูมันเป็นคลองครับผม เขาก็เอาพวก ต้น ยูคาครับผม อันเล็กๆ เห็นไหมเป็นมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยวลองไปใส่สระ ลงนมดู เดี๋ยวสองสามอัน
จะเอาไปใส่กี่อันฝั่งโน้นอ่ะ
ฮะ
ฝั่งโน้นจะเอาไปใส่กี่อัน
ก็ไปใส่ลงนมลองดูสองอันจะไปใส่สระนั่นกัน พอแล้วรู้แล้วฟองไหนมีไม่มี
อืม
อืมทีนี้ก็รู้แล้ว น่ะมันมีสระอยู่นู้นนั่นนี่ ไปใส่เยอะสระนู้น
ดูนะครับต้นข้าวกำลังงามครับผม แต่น้ำไม่ไม่มีครับผมน้ำนิดๆเองครับ ฝนตกทุกวันแต่ มันตกไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ มันก็เลยไม่มีน้ำครับผม ตอนนี้ข้าวกำลังต้องการน้ำอยู่ครับผม ข้าวกำลังงามแล้วครับ
โอ้ยแกบอกขายยูคาเลยนั่นโตแล้วนะ ขายได้แล้วนี่ยูคาเนี่ย ไม่ลงไม่รู้
นี่ครับ ก็จะลองใส่ดูตรงนี้ครับ
จะลงได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าตรงเนี้ย
นี่ พริกเอาอะไรมาปลูกเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยพริกเอาอะไรมาปลูกเนี่ย
ไม่เห็นเขาบอกว่าจะ
ดินขอบสระขุดใหม่อย่างเงี้ยปลูกพริกสวย
เห็นเขาบอกว่าจะเอามาปลูกเหมือนกันครับ
อืมปลูกพริกปลูกมะเขือสวยอะดินขอบสระเงี้ย ลงมุมไหนเนาะ เดี๋ยวอะไรกิ้งลงบ่
มีแต่ฝั่งนู้นเรามีไม้ด้วยเนาะ ได้เหยียบไม้
สถานที่คลองกีแดกสถานที่คลองกีแดกก็เหมือนกันนะมั้งมันมีที่ลงกันด้วย
โอ้ยนั้นน้ำเต็มแล้ว
รู้ป่ะ
มันมันไม่ใช่อยู่แบบนี้นะนั้นน้ำเต็มเสมอนี่เลยน่ะ
โอ้มันจะมันเห็นรู้ โอ้ กล้าเสี่ยงบ่นี่
<laughs>
ลงได้อยู่
เอาลองดูลองดู <laughs> ตอนนี้แกกำลังจะลง ใส่นะครับ ใส่ตุ้มครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีกุ้งหรือเปล่าแกก็เลยลองใส่ดู อันเดียวครับผม เขาเรียกอะไรนะว่า ดักกุ้งอะไรนี่แหละครับ มีไม่มีก็ คอยดูพรุ่งนี้เช้าแล้วจะรู้ครับผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าที่อื่นมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับผม แบบ ข้าวกำลังงามแต่ไม่มีน้ำสักนิดแบบนี้นะ ไม่รู้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ แถวอำเภอปราสาทครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำมันไปไหนหมดครับผม ฝนตกอยู่ทุกวันแต่ไม่มีน้ำ เดี๋ยวจะพามาดูดอกไม้นี้ครับ สวยมากครับผม มันชอบอยู่แถวทุ่งนาครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ รับชมครับผม ครับ สวัสดีครับ